<coughs> ตำปูไข่ดองเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ คลิปที่สอง รอบดึก ขออนุญาตนั่งง่ายๆนะ ปวดขา วันนี้สิมีเรื่องมาเว้านะ กับอดีตที่เคยเจอมา ผ่านหลายปีแล้วละ 7-8 ปีแล้วมั้งคะ พอดีมันมีผู้มาถามไลฟ์สดใน TikTok นะ ทำงานมา เคยเจอปัญหาในเรื่องหน่วยงานบ่ หรือว่าทำให้เราแบบอึดอัดไม่อยากไปทำงานไหมนะ <coughs> ตอบเลย มีค่ะ จากประสบการณ์จริงนะ อันนี้เว้าสู่ฟัง ที่มันผ่านมาหลายปีแล้วแหละ แต่มันยังอยู่ในใจเสมอ ในใจเสมอมาก โดยที่แบบว่า ไม่เคยลืมนะ เมื่อก่อนพูดเรื่องนี้มาทีไรร้องไห้ตลอดเลย รู้สึกว่ามันบ่ยุติธรรมกับชีวิต <laughs> เอาสิเว้าสู่ฟัง ก่อนฉันจะมาบรรจุอยู่นี่เนาะ อยู่อำเภอโพนนาแก้วเนี่ย สกลนคร เท่าที่รู้กันก็คือ ฉันทำงานนะ ฉันเป็นคุณครูอาชีพฉันก็คือครู รับราชการครูเนี่ยแหละค่ะ อยู่อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ภูมิลำเนาบ้านเกิดอยู่อำเภอบ้านม่วงค่ะ สกลนครนะคะ แต่ดิฉันน่ะ ไปย้ายภูมิลำเนาแยกออกจากพ่อกับแม่ไปอยู่หนองคาย เพราะว่าเมื่อก่อนฉันทำงานอยู่หนองคายเธอ ไปเป็นพนักงานราชการทำงานอยู่หนองคาย ก่อนสิมาบรรจุอยู่โรงเรียนอำเภอโพนนาแก้วนะสกลนครเนี่ย ฉันเคยสอนอยู่โรงเรียนธนากรสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนรัฐบาลเลยค่ะ อยู่จังหวัดหนองคาย ตอนนั้นผอ.เจริญสอนคำหารเป็นผอ.ดีมาก ดีมาก <laughs> ดีมาก ผู้บริหารก็ดี เพื่อนร่วมงานก็ดีๆทุกคน แต่ก่อนหน้านั้น ตอนที่ฉันจะย้ายเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้ ฉันเคยสอนอยู่สถานที่แห่งหนึ่งมาก่อน แล้วฉันได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง สิเว้าเหตุการณ์สู่ฟัง กะทำงานปกติดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร ในอยู่วันหนึ่งมา มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในการทำงานของฉัน โดยที่ฉันไปรับรู้เรื่องส่วนตัวเขาก็ว่าจั่งซี้แล้วกัน ไม่ได้เกี่ยวกับงานนะ การทำงานเนี่ยต้องแยกนะ เรื่องส่วนตัวเรื่องงานเนาะ แต่ทุกคนอาจจะไม่ทราบเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วมั้ง เป็นเรื่องที่ไม่ดี แล้วเขามาสรุปว่าฉันน่ะเป็นคนพูดให้คนอื่นฟัง โดยที่ฉันไม่ได้ทำ เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่โอเคเลยแหละ ไม่โอเคมาก เข้าใจคำว่าบ่ดีบ่ แต่เราก็เป็นผู้น้อยไง เขาคิดว่าฉันเว้าเป็นๆ ปากเป็นๆ เขาคิดว่าฉันน่ะไปนินทาเขา แต่ฉันไม่ได้นินทานะ จักฉันจะไปนินทานำไผแล้ว เจ้าของแบบ เข้าใจไหมว่า การกระทำผิดของตัวเองแล้ว ตื่นเต้นตื่นตัว ตื่นตูมไปเอง ระแวงคนอื่น ฉันนอนอยู่นั่นเกือบปีหนึ่งน่ะ ทีแรกฉันไม่รู้ตัว มีคนมากระซิบฉัน ฉันก็ได้รู้ตัวว่าเขาซังฉัน ฉันถามเขา ยกมือไหว้เขา เขาบ่เคยยกมือไหว้ฉันตอบ แล้วก็บ่เคยเว้านำฉันจักเทื่อ ยกมือไหว้แล้วก็เสยคือหมานี่แหม <laughs> ฉันถามเขา เขาก็บ่เว้านำฉัน ตอนนั้นฉันก็ใสซื่อบริสุทธิ์อีหลี ฉันบ่รู้เรื่องว่าเขาซังฉัน ฉันอยากพูดไหม ฉันอยากปลดปล่อยความรู้สึกฉันออกมา ฉันบอกเลย ที่ฉันไม่เคยลืม ไหว้ก็เสยคือหมาเนี่ย บ่ตอบ ฉันก็ไหว้ประจำทุกวัน คือเก่า อดเอา คุยด้วยก็ไม่คุยด้วย เสยคือคนบ่มีหูเนี่ยนะ แบบนั้นแหละ ฉันก็ทนนะ ตื่นเช้ามาฉันไม่อยากไปเลยนะทำงาน ฉันร้องไห้เลยอะ มันไม่มีความสุข แล้วบัดทีเนี่ย ฉัน ได้รับผิดชอบการซื้ออาหารกลางวัน ให้เด็กน้อยน่ะ โรงเรียนนั้นต้องไปซื้อเอง ฉันเป็นคนรับเหมาซื้อหมดเลย เมื่อก่อนก็ทำงานโรงเรียนเลยล่ะ เอาเว้าตรงๆโลด ก็สิเป็นซุมเขาหั่นล่ะ จัดแจงมาให้ว่า ไปซื้อเงิน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ เบิกมาแล้วมาให้ฉันแม่นบ่ หลังๆมาก็ให้เด็กน้อยเอามาให้ฉัน ก็บ่ว่าดอก ล่าสุดนี่คือ 8 ปีที่แล้วแล้วล่ะ กินข้าวอยู่โรงอาหาร แล้วทีนี้ เขาก็เลยถือเงินมาให้ฉัน ประมาณเกือบ 40,000 มั้ง มีแต่เงินใบพันหมด ในโรงอาหารพักเที่ยง เด็กน้อยกำลังกินข้าวเต็มเลย แล้วก็ครูก็กินข้าวเต็ม ถือเงินมาให้ฉัน 40,000 เธอรู้บ่ เขาไม่ได้วางให้ฉันแบบนี้นะ เขาโยน โยนให้ฉันเลย กระจายเต็มพื้นเลย แล้วก็เฉย แล้วก็เดินไปแบบ เหมือนคน เขาเรียกว่าอะไรอะ บ่มีสมอง เธอรู้ไหมว่าฉันก้มเก็บแบบ จุกในใจอะ จุกในอกอะ แบบ กูทำอะไรผิดวะ แล้วเป็นหยังคือสิซังกู อะไรจั่งซี้ เธอเชื่อบ่ ฉันเว้า ณ ตอนนี้ ฉันก็ยังรู้สึกจุกๆ เลย ฉันสิไห้ เงิน 40,000 บ่ได้น้อยๆ เด้ ฉันก้มเก็บ แล้วฉันก็ฝังใจมาถึงจุดทุกวันเนี้ย แล้วทีนี้ พอจะปิดเทอม เดือนเมษา ฉันไปเขียนย้าย ไปเขียนย้ายไป ถ้าฉันไม่ได้ย้าย ฉันจะลาออก ฉันว่า เออ บุญฟ้ามีตาจริง ฉันก็เลยได้เขียนย้าย ฉันก็เลยได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง อันนี้พูดให้ฟังแบบระบายนะ มันโล่งออกจากอกฉัน ฉันไม่ได้ลานักเรียนฉันเลยไหม ฉันมาแบบไม่ลาเลย แบบ เธอเข้าใจคำว่า อิ่มไหม อิ่ม ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยเจอนะปัญหา ฉันเจอมาทุกอย่างอะ อิ่ม ฉันย้ายเข้ามา เขาก็บ่ได้มาส่งฉันเด้ อันซุมผีปอบนะ แต่ว่าก็มีคณะนั่นแหละ เขาก็มากินเลี้ยง เลี้ยงส่งฉันอยู่ แล้วทีนี้ ฉันไม่รู้หรอกว่าเขาจะดูฉันไหม แต่ฉันอยากบอกว่ามันฝังใจฉันมา 8 ปีแล้ว แล้วที่ฉันไปสอบได้ ข้าราชการเนี่ยนะ ตอนนี้ แล้วมีคนหนึ่งมาพูดให้ฉันฟังว่า สิ่งที่แล้วแล้วมา คิดว่าฉันพูด แต่ที่จริงแล้วเป็นความเข้าใจผิด แต่เธอเชื่อไหมว่า ฉันไม่ให้อภัยไหม เออ และฉันไม่รู้ว่าใครจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนฉันไหม คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า มันลืมไม่ลง ถึงจะตายต่อหน้าฉันนะตอนนี้ ฉันก็ไม่อภัยไหม มันรู้สึกแบบ เมื่อก่อนรักมาก รักแบบ อยู่ดีๆมาเกลียดฉันโดยที่ไม่รู้สาเหตุ แล้วมาโทษว่าฉันเป็นคนพูด แล้วไปพูดให้ฉันว่าอีนั่นอีนี่อีจุยอะไรแต่ฉันจังซี่ ฉันไม่ชอบแหม แล้วบัดที่นี้มันบอกฟ้ามีตาอีหลีเด้ เออ นางก็อยากสวยก็บ่รู้ อะไรก็บ่รู้แหละ แต่อยากบอกนางไว้นะ ว่ามันบาป บ่รู้ว่าบาปไผ อาจจะบาปฉันก็ได้ ทุกมื้อนี้หน้าเน่า พูดตรงๆ หน้าเละ เออ ฉีดหัวกระเป๋า ผู้ชาย ก็บ่เอ่ยชื่อ แต่ว่าก็เว้าถึงว่า เออ จากที่มั่งมี ก็กลายไม่เหลืออะไร แล้วฉันอยากจะบอกไว้ว่า ฉันไม่เคยลืมนะ เหตุการณ์ที่เธอโยนเงินใส่ฉันน่ะ เออ เยอะๆนะ 40,000 มีแต่ใบพันนะ ฉันก้มเก็บทั้งน้ำตาแบบจุกๆนะ แล้วฉันก็จะไม่ให้อภัย ถึงแม้เธอจะมาให้อภัยฉันอะไร ถึงเธอจะเป็นอะไรในตอนนี้ ฉันก็ไม่ให้อภัย นี่แหละคือเหตุการณ์ที่ฉันเคยเจอมาแบบทรหดอดทน ฉันอยู่แบบ คือไปโรงเรียนแบบตายทั้งเป็น แล้วฉันมาจุกอีก อันหนึ่งก็คือว่า ฉันไม่ได้ลา ไม่ได้ลาเด็กน้อยเลย ไม่ได้ลาใครเลย แล้วก็ได้ออกมาแบบ มันเป็นความจุก อยู่ดีๆ ฉันมาอยู่โรงเรียนนี้ เด็กน้อยที่ฉันเคยพาไปแข่งศิลปหัตถกรรม โอ้ จนได้จนระดับประเทศใช่ปะ โอ้ ฮักคือลูกนี่เธอ แล้วฉันก็หายไปจากชีวิตเขา อยู่ดีๆ <coughs> ฉันมาเป็นยูทูบเบอร์ ทำคลิปแม่นบ่ เออ เริ่มมีชื่อเสียง เขาติดตามฉันกลับคืนมานะ เขาติดตามฉันมา เด็กคนนั้น เขาได้ไปชิงราง พวกรางวัลพระราชทานเนี่ยแหละ ติดต่อฉันมาโรงเรียนนี้ ว่า อยากให้ครูไปหา เพราะว่าอยากรู้เหตุผลว่าทำไม ครูหายไปเลยแล้วไม่ได้ลานักเรียนเลย ตอนนั้นมันอยู่ป.6 ตอนฉันไปหามัน มันอยู่ม.5 เธอคิดดูว่า มัน ฉันจะไปตอบเขาว่ายังไง แล้วฉันก็เลยอยากบอกซุมเด้อว่า อันนี้เป็นการระบายนะ มันมีทุกอย่าง ทุกหน่วยงาน ที่เราต้องเผชิญเจอ ที่เราต้องเจอ แต่ทุกวันนี้ฉันมีความสุขมาก คือมีความสุขมาก ถึงแม้มันจะไกลบ้านฉันนะ แต่ฉันมีความสุข ไม่คิดจะอยากย้ายเลย แล้วมันมีความสุขที่สุด ผอ.ก็ดี เพื่อนร่วมงานก็ดี พอฉันได้ไปมาเจอแบบอย่างนี้ ฉันกลัวเลยไหม กลัวแบบว่า สักวันหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าฉันได้ย้าย ฉันย้านไปเจอแบบมนุษย์ป้าและผีบ้าแบบนั้นอีก แล้วฉันอยากจะบอกไว้ว่า มารู้ละมื้อนี้ฉันคืออยากเว้าว่ะ ฉันไม่ให้อภัยแหม จะตายต่อหน้าฉันก็ไม่ให้อภัยแหม อันนี้บอกเลย ถึงแม้คนที่จะรู้จักเขาแล้วมาฟังคลิปฉันในวันนี้ ฉันก็ไม่คิดจะให้อภัยแหม จะตายต่อหน้ากัน ก็แค่มอง แค่นั้นเอง คุณต้องได้รับ ผลกรรมที่คุณเฮ็ด นำคนอื่นเขาแบบนั้น ฉันน่ะเสียเส้นมาเกือบเป็นปีหนึ่ง แบบ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ แบบ ทำให้ความรู้สึกฉันแบบมันดีขึ้น แบบโอเคขึ้นน่ะ กับสิ่งที่เจอแบบในการทำร้ายจิตใจอะนะ มันบ่แม่นว่ามันสิเฮ็ด ให้แบบง่ายๆ เธอคิดเบิ่งว่าเรื่องผ่านมา 7-8 ปี ฉันพูดทีไรฉันก็จะร้องไห้ทุกที เธอคิดดูว่า ฉันเจอแบบเหตุการณ์นั้นน่ะ มันกระทบจิตใจของฉันมากแค่ไหนไหม ดังนั้นเธอไปเจอเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ อย่าไปคิดท้อ อันที่เธอเจอมาอาจจะไม่เท่าฉันก็ได้ สู้ต่อไป ฉันก็ไม่ได้ลาออกเด้ ก็ สู้ต่อไปนะ ในการทำงาน ไม่รู้หรอกว่ากูจะไปเจอใคร กูจะไปเจอ ขอโทษนะ อีผีบ้าตัวใดก็บ่รู้ บักผีบ้าตัวใดก็บ่รู้ มนุษย์ป้าตัวใดก็บ่รู้ แต่ว่า สุดท้ายอะ ถ้าเราจัดการบริหารตัวเองเป็น คิดซะว่าแบบ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะก็พอแต่มันจะไปอดคิดนะมันไม่ได้จริงอันนี้คือความจริงยอมรับเลย ฉันคิดว่าคนที่ดูฉันหลายๆคนอาจจะรู้ก็ได้ในเรื่องที่ฉันพูด และฉันก็ไม่คิดจะให้อภัยฉันบอกเลย ผู้ใดสิว่าฉันโหดร้ายทารุณก็สร้างไว้ภัย แล้วแต่ ฉันก็บ่มักคือกันคนที่สามารถแบบว่า ทุกวันนี้ก็ ดูแลรักษาตัวเองไปแล้วกัน ทำกับใครไว้ บ้าง มันก็ต้องได้รับผลกรรมอย่างนั้นแหละ เขาก็ ไม่เห็นว่าจะได้มีความสุขมากกว่าเรา ในการกระทำของเขา อาจจะตกนรกทั้งเป็นก็ได้ ขอระบาย ไม่รู้อ่ะวันนี้เป็นยังไงไม่รู้อยากจะพูดให้ฟังอยากจะเล่าให้ฟังว่า ฉันอาจจะเป็นคนไม่ดีนะ แต่ฉันก็ไม่เคยทำร้ายใคร ฉันอาจจะไม่ใช่คนดี 100% หรือฉันจะไม่ใช่คนที่ ดีพร้อม แต่ก็ไม่เคยเอาเปรียบใครนะบอกก่อน แล้วคุณคิดว่าการกระทำของคุณ 7-8 ปีนะ คุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ แต่ฉันไม่ลืมนะ พูดให้ฟัง ว่า มีแหละ นะคะ ขอสู่ฟังขอระบายเนี่ยสักคลิปหนึ่งขอระบายเลยแหละ กะ ไม่มีอะไรนะ ก็แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ